สววันชัย ตัดสินใจโหวตให้พิธาเป็นนายก เผยเหตุผลชัด ชาวเน็ตแห่ขอบคุณ สววันชัย วันชัยสอนสิริ ได้ออกมาแสดงจุดยืนชัดเจน หลังเลือกตั้งว่าใครรวมเสียงสสได้เกินกว่ากึ่งหนึ่ง ผมจะเลือกพรรคนั้น คนนั้นเป็นนายกรัฐมนตรี สววันชัยได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ทนายวันชัยสอนสิริ ระบุข้อความถึงการทำหน้าที่สว ในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี โดยระบุว่า สววันชัยไม่เปลี่ยนแปลงผม สววันชัยสอนสิริ มีความรักชาติ ศาสตร์กษัตริย์ ยืนหยัดในความจงรักภักดีอย่างหนักแน่นมั่นคงตลอดชีวิต แม้ผมจะรู้ว่าผลโหวตของคุณพิธาในวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนี้จะออกมาเช่นไร จะก้าวไกลหรือไปไม่ถึง ผมพอจะรู้นะ แต่ผมเคยประกาศไว้ทั้งก่อนและหลังเลือกตั้งว่า ใครรวมเสียงสสได้เกินกว่ากึ่งหนึ่ง ผมจะเลือกพรรคนั้น คนนั้นเป็นนายกรัฐมนตรีแม้แต่ขณะนี้หรือในวันที่ สิบสาม กรกฎาคม ก็ไม่เปลี่ยนแปลง จะเป็นคุณพิธาหรือใคร ผมก็โหวตให้ในหลักการเดิม อันเป็นไปตามหลักประชาธิปไตยและความต้องการของประชาชน ทั้งเพื่อความสงบเรียบร้อยของประเทศ และถือหลักว่าคนโกหกแล้วไม่ทำชั่วไม่มี พูดแล้วคำไหนคำนั้นไม่เช่นนั้นเราจะเป็นคนตบัดสัตว์ทั้งต่อตัวเองและคนอื่น จึงไม่ต้องมาถามกันอีกว่า สววันชัยจะโหวตให้คุณพิธาหรือไม่ ถ้าคุณพิธามากราบหลวงพ่อสำริดประสิทธิโชติ วัดไก่เตี้ย ก่อนวันโหวต จะเป็นมงคลกับชีวิต จะพิธาหรือนิพพิทาก็คราวนี้แหละ